แล้วเด้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวทอง สิมาแกะเนื้อปลา เฮ็ดอันน้ำยาข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ แกะเนื้อปลาก่อน ต้ม พอดีซื้ออันข้าวปุ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยอันบ่มีน้ำยามัน ก็เลยสาวทองก็เลยสิมาอันนั่นบัด มาเฮ็ดเอง ซื้อแต่มื้อเช้า เลยสิมาเฮ็ดน้ำยาเองบัดนี้ พอดีไปตลาดมา แม่นไปตลาดแล้วไปรับลูกชาย เลยแวะตลาด ซื้อปลา ซื้อปลามาเฮ็ด บ่ได้ต้มให้มันเปื่อยปานใดพ่อแม่พี่น้อง พอดีแกะง่าย คืออยากกินเนาะ ก็สิเฮ็ดคักๆ กินจักบาทเด้พ่อแม่พี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้น อุ้ย บีแตก มันบ่สุกดี สาวทองสิแกะเอาแต่เนื้อมัน เดี๋ยวสิไปต้มมันนี่ใหม่ ต้มกระดูกมันใหม่ เอาแบบว่าพอนั่นนะ โอ้ มันสิบ่ขมบ่นี่ ตาย มันแตกใส่ ย่านมันขมเด้อบัดนี้ ล้างน้ำก่อน เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นขมพอแล้วแล้วเนาะ สาวทองบ่ได้เอาขี้มันออก ต้มเบิดเลย นึกว่ามันสิบ่แตก ล้างซื่อบ่ อยากขมเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่เฮาก็สิเอาส่ำนี้พอ อันนี้สิไว้ต้มอีก เพราะว่ามันยังบ่ได้สุกปานใดดอก ซื้อตีนไก่มาใส่พร้อมมัน ບບັນຍາກາດ ຄືຢາກກິນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນແຕ່ດົນ. ໃສ່ຕີນໄກ່ ຫຼືວ່າໃບມະກູດເນາະ. ເບິ່ງພ້າກໍໄດ້ ລູກຊາຍຂ້ອຍໄປເຮັດ ໂອ້ ໄປພັນຈົນ ເອີ ຕັດນິ້ວມັນກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕີນມັນໃຫຍ່ໂພດ ເຮົາກໍຊິຕັດເອົາ. ດຽວຈັ່ງລ້າງເອົາທີຫຼັງ. ຍອດ ຢ້ານສັບມືເຈົ້າຂອງເລີຍ. ຄືຢາກກິນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ສັບນິ້ວເຈົ້າຂອງໃສ່ເຂົາວ່າ. ຕັດຕີນ ຖ້າບໍ່ຕັດມັນກໍໃຫຍ່ໄປ.
ໂດນໆ ຈັ່ງຊິໄດ້ເຮັດກິນທີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຮັດກິນເລື້ອຍດອກ. ພັກນີ້ສາວທອງບໍ່ໄດ້ເຮັດຜັກ ເພາະວ່າສ່ວນມາກກໍຊິໄປສົ່ງລູກ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ ກໍໄດ້ຊິຊື້ເປັນຖົງສ່ວນມາກກວ່າ. ນອກຈາກແບບວ່າເຮົາຢາກເຮັດສູ່ພໍ່ສູ່ແມ່ ບາງເທື່ອມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຊິໂທບອກລາວເນາະ. ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນໄວ້ມື້ເຊົ້ານີ້ 2 ໂລ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກິນດອກ ມັນບໍ່ມີນ້ຳມັນ. ປົກກະຕິກໍຊິຊື້ນ້ຳເປັນຖົງມາ ເຮັດຈັ່ງຊີ້ມັນກໍຊິເບິດຫຼາຍກວ່າເດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິໄດ້ກິນແຊບກວ່າແລ້ວເນາະ. ສາວທອງມີກ້ອນເລືອດໃສ່ພ້ອມ ເລືອດເປັນເລືອດອັນໝູບໍ່ ບໍ່ແມ່ນເລືອດໄກ່ດອກ. ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ຊິບໍ່ມີເລືອດຄືຢູ່ຝັ່ງໄທ ຝັ່ງໄທມັນຊິມີເລືອດອັນກ້ອນໃຫຍ່ກ້ອນມົນ ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາສາວທອງບໍ່ເຫັນ ສ່ວນມາກມີແຕ່ຊິເປັນກ້ອນເລືອດແບບວ່າປຸງແລ້ວນະ ປຸງແບບວ່າພ້ອມກິນໄດ້ເລີຍນະ ສ່ວນມາກບ້ານເຮົາຊິເປັນຈັ່ງເນາະ. ສຽງຜູ້ໃດເດ້ ຮ້ອງລູກຮ້ອງເຕົ້າ. ສາວທອງກໍຊິເອົາເຄື່ອງມັນອອກມາກ່ອນບາດ ຊິເອົາເຄື່ອງອອກມາປັ່ນ ປັ່ນເອົາແລ້ວ ໃບມະກູດ ໃສ່ກ່ອນ. ສາວທອງຊິຕອງ ເພາະວ່າຮູ້ສຶກວ່າມັນເປັນຂີ້ກ້າງ ຂີ້ເກີ້ງ ກ້າງປາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອງເອົາກ່ອນ.
ເຮົາກໍຊິມາເກັບໃສ່ໝໍ້ເກົ່າເກົ່າເນາະ ຕອງເອົານ້ຳມັນ ມັນຈະບໍ່ນັ້ນປານໃດ ບໍ່ມີກ້າງເນາະ ແຕ່ມັນມີເກັດມີກ້າງໃຫ້ເນາະ. ສາວທອງກໍຊິເອົາເປັນຂ່າອອກກ່ອນ ເອົາໄວ້ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ແຕ່ລະຄົນບໍ່ຮູ້ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ສ່ວນສາວທອງນີ້ເຮັດຕາມໃຈເນາະ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ມີສູດ ເຮັດຕາມໃຈຂອງ ຕາມໃຈສາວທອງ ຢາກກິນຫຍັງໃສ່ອັນນັ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິເອົາໄປປັ່ນບັດນີ້. ປັ່ນໄປເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປັ່ນມາແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. เราก็จะย้ายมาตรงนี้บัดนี้ ທີ່ສາວທອງຕົ້ມຫົວປາໄວ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ອັນນີ້ຊິບໍ່ໃສ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ບໍ່ໃສ່ແລ້ວ ອັນນີ້ຊິຕົ້ມໄວ້ແບບກິນຊື່ໆ. ຊີມກ່ອນ ຂົມ. เราก็จะค้างหม้อขึ้นไปเลย นี่ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นขาไก่ ตีนไก่ อันนี้ตีนไก่เนาะ สาวทองสิใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดก็บ่ต้องฉีก ใส่เป็นใบเลย ປົກກະຕິມັນຕ້ອງສີກເນາະ ແຕ່ວ່າສາວທອງລືມ ບໍ່ໄດ້ສີກເລີຍ ລືມ ໃສ່ແບບນີ້ເລີຍ.
เนื้อปลาตัวนี้ พริกกระเทียมหอมแดงอย่างนี้สาวทองปั่นลงไปนี่แหละสาวทองสิเทลงไปเลยพ่อแม่พี่น้อง สาวทองเทลงไปเลย บ่ได้ขั่วเลยจ้าบ่ได้ขั่ว แล้วแต่ผู้ใด ถนัด สาวทองนี่เฮ็ดตามใจ บ่มีสูตรเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดตามใจเจ้าของ บ่มีสูตรบ่มีสูตร ล้างก่อนล้างก่อน ล้างฝาก่อน เสียดายเสียดาย ได้ ประมาณนี้เลย โอ้ทรงสิเผ็ดอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตีนไก่เฮาก็เริ่ม เปื่อยแล้ว นี่สะท้องกับสิใส่ เนื้อปลาลงไปเลย เนื้อปลาที่เราตำไว้เมื่อกี้นี่ ใส่ลงไป คนเลยไป ใส่ตีนไก่ เนื้อปลา เน้นๆจ้ะ พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเลือดหมู บ่เป็นเลือดไก่เลยเลือดหมู เราก็สิมาหั่นใส่ หั่นใหญ่หน่อยจักหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวมันเปื่อย หั่นเลือดใส่ก่อนเนาะ มันจะได้ดูน่ากิน สาวทองบ่ได้ใส่อันนั้นเด้พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ใส่กะทิ เพราะว่าเป็นน้ำยาป่าเนาะ น้ำยาป่า เฮ็ดเป็นน้ำยาป่า คนๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง เนื้อปลาได้พ่อแม่พี่น้อง ไม่ใช่สำลีนะ ก็ยังจืดอยู่ ใส่เกลือแทนละกัน ชูรส น้ำตาลหวานละ ใส่ปลาร้า ปลาร้าก็คือปลาแดก ใส่ไป
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กะทิ ใส่เยอะหน่อย กินบ่ลูกข้าวปุ้น ฮะ กินบ่
บ่
บ่กินบ่
จะกินตำบักหุ่ง
ไปทำตำเลยจ้ะ
ตำให้บ่
ไม่ตำจ้ะ
เป็นหยัง
ขี้เกียจ
คือหมาแท้ปะ
ฮะ
คือหยังเดี๋ยวตำ
เว้าไผนะ
เจ้า
เว้าไผคือหมา
เจ้า
โอ้
ตำให้หมู่กิน
อยากให้หมู่ตำให้ยังเว้าคือหมาคือหมูแท้ เฮียนมาใช่นี่นะ ฮะ ผู้สร้างเว้าจั่งซี้แท้ โอ้ ปากนะท่านอยากเว้าให้ได้เว้าเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำข้าวปุ้นเนาะ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้องกับสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีพระเจ้าคุณทุกคนเนาะ